ณ หมู่บ้าน ไปนอนดีกว่าแฮะ เฮ้ย
ไอ้อาร์ตนี่มันกี่โมงกี่ยามนะฮะเมื่อไหร่จะตื่น
อืม อ้าจะรีบปลุกทำไมเนี่ย นี่เพิ่งที่นอนเองนะ โอ้ ไม่นะเพิ่งได้นอนแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองอะใครกันล่ะเนี่ย โอ้โอ้เดี๋ยวนะ <laughs> ไปบ้านไอ้โจดีกว่า ได้ไอเดียจริงๆแล้วเรา ฮ่าฮ่าฮ่า
ในขณะเดียวกัน
ฮัชิว เอ้ยกัดจมูกจังแฮะใครเป็นนินทาฉันเนี่ย รู้สึกหลักสังหรณ์แปลกๆแฮะ
กลับมาที่ฝั่งของอาร์ต
เมื่อไหร่ฉันจะถึงบ้านในโจสักทีแล้วเนี่ย เหนื่อยจังแฮะ ว้าวแต่ประเทศไทยแต่มันร้อนอย่างนี้
สิบนาทีต่อมา
โฮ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  ไอ้โจ แกเสร็จข้าแน่ รอได้เลยฮู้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  อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันไอ้อาร์ตี้วา เอ็งกำลังจะไปไหนอ่ะ โหให้ข้าไปด้วยสิ น่านะ ขอไปด้วย ทำไมฉันต้องมาเจอแกด้วยวะ โถ่เอ้ยสวยชะมัดเลย อะไรวะ แค่นี้ก็ไปไม่ได้หรือไง เอ็งจะขี้งกไปหรือเปล่าเนี่ย มีใครอยู่ไหม เฮ้ยไอ้พีทอยู่หรือเปล่าเนี่ย ฉันมาหาเองอ่ะ ถ้าไม่อยู่จะถีบเข้าไปแล้วนะ อืม ใครน่ะ ไงไอ้โจสบายดีหรือเปล่า เห็นฉันเห็นไอ้อาร์ตอยู่ข้างทางฉันเลยติดมันมาด้วยน่ะ อืมก็ตามนั้นนั่นแหละ <laughs>
ดูว่าแล้วเชียวว่าจะมีลักษณะของแปลกๆโอ้ยพวกเองสองคนมากันทำไมวะไอ้เพชรไอ้อาร์ต
อ้าว งั้นก็เชิญเลยเชิญเลย เดินทางมาคงจะเหนื่อยสินะมามามา ยูฮูฮ่าสำเร็จแล้วไอ้พีท ได้โฟ ฮ่าไอ้อาร์ตเยี่ยมไปเลยเว้ยยู
พวกเองสองคนมาทำอะไรกันแน่วะเนี่ย เดี๋ยวปัดก็ไม่ให้เข้าซะหรอกหึไอ้พวกนี้นี่ จะเข้ามาไหม ถ้าไม่เข้าฉันจะปิดแล้วนะ พวกเองสองคนน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยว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 เข้าดิเฮ้ยจะรีบร้อนไปไหนล่ะนั่นไอ้โจ สักแป๊บดิเว้ย เฮ้ย คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะไอ้โจ คือข้า เล่นเกมใช่ป่ะ แล้วข้าเพิ่งได้นอนแค่ห้านาทีเอง แล้วแม่ ก็มาปลุกข้าเว้ย ก็คือตูยังเล่นเกมไม่เสร็จเลย แล้วตูเพิ่งได้นอนแค่ห้านาที คิดดูดิ ตูเลยมาหาเองเพื่อที่จะยืมคอมหน่อย อนุญาตเปล่า อืม เอ๊ะ
เอ๊ะ
ก็คือไออาร์ต ที่เองไม่ให้ข้ามาด้วยที่ขัดขวางข้าไม่ให้มาด้วยเนี่ย เพื่อเองจะได้เล่นเกมอยู่คนเดียวเหรอ แล้วสภาพเองนั่นมันคืออะไรกัน เหมือนกับซอมบี้เดินได้เนี่ย ได้พักผ่อนบ้างไหมเนี่ย
เดี๋ยว ไอ้พีท ข้าว่านะ ไอ้อาร์ตอะมันคงจะกูไม่กลับแล้วแหละ เดี๋ยวข้าจะเป็นคนบอกเอง ว่าทำไมมันถึงมีสภาพอย่างนี้ เอาละต้นเหตุเป็นเกิดจาก เกิดจากแสงสีฟ้า และถ้าถามว่าแสงสีฟ้าคืออะไร แสงสีฟ้าคืออะไร แสงสีฟ้าหรือ blue light คือคลื่นพลังงานแสงสีฟ้าธรรมชาติที่แตกแยกออกจากรังสี ยู วี ธรรมชาติที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า และแสงสีฟ้าสามารถหาจอได้จากสิ่งประดิษฐ์มนุษย์สร้างขึ้นมาเองอีกด้วย แสงสีฟ้าจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ แสงสีฟ้าที่เกิดจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดที่มนุษย์สร้างขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์จอสัมผัส อย่างสมาร์ทโฟน อุปกรณ์ทัชสกรีนรูปแบบต่างๆ หรือแม้กระทั่งหลอดไฟฟ้า ซึ่งความเข้มของแสงสีฟ้าแต่ละอุปกรณ์จะมีปริมาณความหนาแน่นต่างกันออกไป แสงสีฟ้าที่เกิดจากธรรมชาติ นอกจากแสงสีฟ้าหาได้จากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แล้ว ยังสามารถหาต้นกำเนิดแสงสีฟ้าได้จากธรรมชาติอีกด้วย เช่น แสงดวงอาทิตย์ที่ผ่านชั้นบรรยากาศมีพลังงานสูงแต่ระยะความคลื่นสั้น จึงเกิดการปะทะระหว่างโมเลกุลของน้ำและอากาศ จนกระจายฟุ้งออกทั่วท้องฟ้าในยามกลางวัน จึงทำให้ผู้คนมองเห็นท้องฟ้าเป็นสีฟ้านี่เอง ภัยอันตรายจากแสงสีฟ้าคืออะไร ภัยอันตรายจากแสงสีฟ้าคือไม่ว่าจะเป็นแสงสีฟ้าจากโทรศัพท์ หรือจอจากอุปกรณ์ทัชสกรีน และแสงสีฟ้าธรรมชาติสามารถสร้างคลื่นพลังงานสูง แต่ละเซลล์ภายในเลนส์ตา โดยเฉพาะส่วนจอตาที่ทำหน้าที่เป็นรูรับแสง และส่งภาพไปยังจุดภาพชัด เสื่อมสภาพการส่งภาพไปยังส่วนประสาทตาได้ไม่มีประสิทธิภาพ ทำให้การมองเห็นผู้ป่วย มองเห็นภาพเบลอตามัว มองเห็นไม่ชัด ไม่สามารถปรับรูดม่านตาแสงชั่วขณะได้ ดวงตาอาจต้องใช้เวลาในการปรับแสงสักพัก เพื่อให้รูรับแสงปรับตัวกับแสงตามสภาพแวดล้อมให้เหมาะสม หนึ่ง โรคจอประสาทตาเสื่อม เกิดขึ้นจากสภาวะจอตาบวม และจุดภาพชัด รับคลื่นพลังงานแสงสีฟ้าจากหน้าจอ โดยไม่ใช้อุปกรณ์อย่างแว่นกรองแสงถนอมตาไว้ สอง อาการตาล้าและอาการตาแห้ง เกิดขึ้นจากการจดจ้องคอมพิวเตอร์ที่มีรังสี ยู วี คลื่นแสงสีฟ้าที่มีความเข้มข้นสูง สร้างผลข้างเคียงให้เกิดการคันตาและตาแดงรวมด้วย หากปล่อยทิ้งอาการดังกล่าว อาจนำไปสู่ภาวะผิวกระจกตาอักเสบ พร้อมกับรอยแผลบนกระจกตาได้ อีกทั้งพื้นผิวกระจกตามีความขรุขระส่งผลให้เกิดความระคายเคืองแก่ดวงตา สร้างความรำคาญแก่ผู้ป่วยในขณะใช้สายตาในชีวิตประจำวัน สาม ผลกระทบต่อการนอน ผลกระทบต่อการนอนหลับ การได้รับคลื่นพลังงานแสงสีฟ้ามากเกินไป มีผลต่อนาฬิกาชีวิตของระบบทำงานภายในร่างกาย แต่ละบุคคลเปลี่ยนไป แสงสีฟ้าจากหน้าจอทำให้ต่อมไพเนียที่สร้างฮอร์โมนเมลาโทนินจากสมองน้อยลง สร้างผลกระทบให้ผู้ป่วยนอนไม่หลับและนอนไม่สนิท วิธีป้องกันดวงตาจากแสงสีฟ้า หนึ่ง แว่นกรองแสง การเลือกใช้เลนส์กรองแสงสีฟ้าสามารถช่วยลดภาระการใช้งานดวงตาได้เบาลง กล้ามเนื้อที่ใช้ในการเพ่งมองผ่านดวงตาลดความตึงเครียดลง และลดอาการอักเสบที่นำไปสู่ภาวะตาแดงได้ สอง ปรับความสว่างแสงหน้าจอให้พอดี ควรปรับระดับแสงจากหน้าจอเป็นแนวสีโทนไวเลตให้สอดคล้องกับแสงสว่างในห้องของผู้ใช้ให้พอดี ถ้าทำงานเวลากลางคืนควรเปิดโคมไฟแสงสีขาวคู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์ สาม การถนอมสายตาโดยใช้กฎ ยี่สิบ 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 เพื่อพักดวงตาที่ได้รับรังสีแสงสีฟ้าจากจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานาน หรือการทำกิจกรรมอื่นๆที่ใช้สายตาจดจ้องมากเกินไป มีวิธีเริ่มต้นคือการหลับตาหรือมองออกไปยังทิวทัศน์มุมอื่น ออกไปประมาณ ยี่สิบ วินาทีในระยะอย่างน้อย ยี่สิบ ฟุต ในทุกๆ ยี่สิบ นาทีในขณะทำกิจกรรม ข้อสรุป สาเหตุของแสงสีฟ้าที่กล่าวมาข้างต้น ผู้ที่มีอาการตาล้าระยะเริ่มต้นควรหมั่นดูแลบำรุงสายตา และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการมองเห็นของดวงตาทั้งสองคู่อย่างสม่ำเสมอ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาอาการทางสายตา และโรคแทรกซ้อนทางดวงตาที่มีผลกระทบต่อการมองเห็นได้ในอนาคต นี่ไงล่ะสาเหตุที่อาร์ตมันถึงเป็นแบบนี้น่ะ ฉันบอกแล้วไงว่าอย่านอนดึกเกินไปน่ะ อาร์ตฟังอยู่ไหมเนี่ยไอ้อาร์ต